สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ ใน Condo and House Expert เชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชม My Hip Condo หนึ่ง ค่ะ คอนโดนี้นะคะอยู่หลัง Big C Extra นะคะ อยู่ในโครงการ Business Park ค่ะ การเดินทางเนี่ยง่ายมากๆก็คือสามารถเข้าออกได้สองทางนะคะ คือทางด้านข้าง Big C แล้วก็ทางข้าง เอ่อ เอ ไอ เอส ค่ะ ที่ตรงก่อนถึงโรงเรียนวชีค่ะ ก็คือเข้าทางเดียวกันเลย ห้องนี้นะคะเป็นห้อง type สองห้องนอน แล้วก็มี สาม ห้องน้ำเลยนะคะ ขนาด เก้าสิบแปด ตารางเมตรค่ะ ราคาเช่าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าห้องนี้สวยหรูแล้วก็ขนาดกว้างขวางมากๆค่ะ วันนี้นะคะจะเริ่มที่โซน living room ค่ะ โซน living room นะคะ จะมีโต๊ะกลางให้นะคะ แล้วก็โซฟาขนาดใหญ่ค่ะ นั่งสบายมากนะ ห้องนี้นะคะมาพร้อมกับทีวีขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด ห้าสิบ นิ้วค่ะ ห้องนี้นะคะวิวหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ก็จะได้แสงช่วงเช้านะคะ และช่วงบ่ายก็จะไม่ร้อนค่ะ ต่อไปนะคะจะพามาชมโซนครัวค่ะ โซนครัวนะคะจะมีเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ค่ะ สามารถมานำมาทำเป็นที่เตรียมอาหารวางของได้ค่ะ แล้วก็พร้อมกับโคมไฟนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โซนครัวนะคะจะมีฮูดดูดควันกับเตาไฟฟ้าของเทก้าให้ค่ะ พร้อมกับช่องใส่ของค่ะ ซึ่งใส่ของได้เยอะมากๆค่ะ เพราะว่าเขาทำที่เก็บของที่ใต้บาร์ได้ค่ะ แล้วก็โซนตรงนี้นะคะ สามารถซื้อเครื่องซักผ้ามาใส่ได้ค่ะ ถ้าสำหรับสำหรับใครนะคะที่สนใจเช่าค่ะ ทางเจ้าของก็ซื้อมาใส่ให้ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเขายังมีห้องน้ำส่วนกลางให้ค่ะ เป็นห้องน้ำเอ่อไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ แบบห้องน้ำขนาดเล็กกำลังดีค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานอาหารค่ะ ตอนนี้เขาใช้เป็นหินอ่อนนะคะ เป็นโต๊ะทานอาหารสำหรับหกที่นั่งค่ะ และบริเวณนี้นะคะ เขาก็ยังมีผ้าม่านให้สองชั้นนะคะ เป็นผ้าม่านกรองแสงกับผ้าม่านทึบค่ะ พร้อมกับด้านบนนะคะ เขาจะทำเป็นไม้สักฉลุลายค่ะ เพื่อบังราวผ้าม่านค่ะ ก็จะเพิ่มความสวยตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงโซนระเบียงค่ะ โซนระเบียงเขากว้างขวางมากๆนะคะ พร้อมกับวิวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่านกอาจจะเข้ามาทำรังอะไรตรงนี้เนาะ ต่อไปมาดูห้องนอนกันค่ะ ก่อนถึงห้องนอนนะคะ เราก็จะมีตรงนี้ค่ะเป็น ชั้นวางหน้า โต๊ะทานอาหารนะคะ ตรงนี้เราสามารถวางเป็นแท่นพระหรือว่าสำหรับใครที่ชอบดูทีวีก็สามารถทีวีมาติดตรงนี้ได้ค่ะและห้องนี้นะคะเขาตกแต่งสวยมากๆค่ะ เพราะว่า เขามี ตรงนี้นะคะเป็นเป็นทรายค่ะ ก็คือพร้อมกับกรอบรูปไม้สักคือแบบ สวยอะค่ะแบบ ดูแพงอะเนาะต่อไปห้องนอนแรกนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ ห้องนี้ จะเป็น ห้องนอนเตียงขนาดหกฟุตค่ะ มาพร้อมกับ ชั้นวางหัวเตียงค่ะสำหรับใครที่อยากซื้อเอาโคมไฟหรือว่าเอาอะไรมาวางก็ได้ค่ะ วางได้อเนกประสงค์เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าไม้สัก built-in ค่ะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาพร้อมกับกระจกสามารถมองเห็นได้ทั้งตัวสำหรับใครที่แบบ แต่งตัวแล้วก็ส่องกระจกก็คือตอบโจทย์มากค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางทีวีค่ะ สามารถเอาทีวีมาวางได้สำหรับใครชอบนอนดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาพร้อมกับแอร์หนึ่งเครื่องนะคะของ Carrier ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเนี้ยคือทุกห้องค่ะของห้องนี้นะคะเขาจะใช้ไม้สักเกือบทั้งห้องเลยค่ะ ทำให้แบบดูสวยดูแพงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้งค่ะมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่เลย ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนค่ะ ก็สามารถมองเห็นวิวได้เหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับเหล็กดัดและตะข่ายกันยุงค่ะ ต่อไปนะคะจะพามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำนะคะของที่นี่เขาจะแบ่งเป็นสามโซนด้วยกันค่ะ ก็คือจะมีโซนห้องน้ำห้องอาบน้ำและอ่างอาบน้ำค่ะ เครื่องสุขภัณฑ์กับโถสุขภัณฑ์แล้วก็ราวตากผ้านะคะ เขาใช้ของคอตโต้ค่ะ ตรงห้องอาบน้ำค่ะก็จะมี rain shower ให้ด้วยค่ะ และอ่างอาบน้ำเนี่ย ก็คือมีน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อาบน้ำไปแล้วต้องการชมวิวก็คือสามารถมองจากตรงนี้ได้ค่ะ คือทะลุไปที่ห้องนอนนะคะ และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถดึงมูลี่ลงได้ค่ะ ต่อไปนะคะเจนนี่จะพาท่านผู้ชมมาชมอีกห้องนอนห้องนอนที่สองกันค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนนี้ขนาดเท่ากับห้องเมื่อกี้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะ built-in ไม้สักให้ทั้งทั้งห้องเหมือนกับห้องเมื่อกี้ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะเป็นเตียง king size ขนาด หก ฟุตเท่ากันค่ะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าไม้สักแบบ built-in เหมือนกันนะคะ พร้อมกระจก ที่มองเห็นทั้งตัว และโต๊ะหัวเตียงหนึ่งตัวเหมือนเดิมค่ะ และตรงนี้นะคะเขาจะตกแต่งแบบไฟ built-in ค่ะสวยมากค่ะ เราก็เปิดปิดได้เนาะ ตรงนี้นะคะก็สามารถเอาทีวีมาใส่ได้เหมือนกันสำหรับใครที่ชอบนอนดูทีวีนะคะ อ๋อแล้วห้องนี้มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะคะ ภายในห้องเนี่ยมีทั้งหมดสามตัวค่ะที่ห้องนอนสองเครื่องนะคะ แล้วก็ที่ห้องส่วนกลางหนึ่งเครื่องค่ะ ส่วนกลางเป็นแอร์ขนาดใหญ่นะคะ ขนาด สองหมื่นสามพัน บี ที ยู ค่ะ อ๋อห้องนี้กับห้องนอนเมื่อกี้จะแตกต่างกันที่โต๊ะเครื่องแป้งนิดนึงคือ ห้องนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบยืน แล้วห้องเมื่อกี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนั่งค่ะ ห้องเมื่อกี้จะกระจกใหญ่กว่า แต่ว่าตรงนี้คือจะได้ชั้นวางของเยอะกว่าค่ะ เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นโซนนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นวิวจากชั้นเจ็ดเนาะก็คือ เราจะมองเห็นวิวได้แบบไม่ติดอะไรก็คือเนี่ยแสงเข้ากำลังดีค่ะ เพราะว่า เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเจนนี่ค่ะ เจนนี่จะชอบแบบแต่งหน้าหรือว่าชอบไลฟ์สดชอบถ่ายรูปนะคะ สำหรับใครที่ชอบอะไรเงี้ยก็คืออยู่ห้องฝั่งนี้ มุมแสงตกกระทบองศากำลังดีค่ะ สวยมากๆค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือจะเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือ แบ่งเป็นสามโซนด้วยกันนะคะ ก็คือ โซน ห้องน้ำห้องอาบน้ำและอ่างอาบน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ยจะเหมือนเดิมก็คือกระจกเขาจะใหญ่สำหรับแบบใครชอบอะไรเงี้ย ก็คือแต่งหน้าแต่งตัวในห้องน้ำได้เลย ใช้ใช้เครื่องสุขภัณฑ์โถสุขภัณฑ์ของคอตโต้เหมือนกันนะคะ ห้องอาบน้ำก็จะมี rain shower ให้ และอ่างอาบน้ำก็มีน้ำอุ่นให้และมองเห็นวิวจากฝั่งห้องนอนเหมือนเดิมค่ะ ท่านผู้ชมคะจุดเด่นของห้องนี้คือเขานะคะจะทำไฟหรี่นะคะ ตรงนี้เพื่อเน้นภาพวาดของเรานะคะ ให้เด่นขึ้นมาค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบ ไม่ชอบไฟสว่างเกินไปห้องนี้จะตอบโจทย์มากๆค่ะ ก็คือมันจะไม่สว่างจ้าแสบตาเกินไปค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจนนี่ด้วยนะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยเจนนี่จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมคอนโดหรือบ้านที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย